เครื่องหมายคำพูดวัยทำงานเครื่องหมายคำพูดเสี่ยงโรคลมพิษสูงสุดเหตุเครียดไม่ดูแลสุขภาพ 07 พฤศจิกายน 66 วงเล็บเปิด 00:10 น.วงเล็บปิด สนุกหมอสิริราชเผยวัยทำงานป่วยเครื่องหมายคำพูดลมพิษเครื่องหมายคำพูดมากที่สุดเหตุจากความเครียดไม่ดูแลสุขภาพเตือนอย่าชะล่าใจอันตรายถึงชีวิตหากเป็นต้องรักษาก่อนอาการจะรุนแรงเมื่อวันที่ 22 กันยายน สพย.กนกวลัย กุลธนันท์หัวหน้าภาควิชาตวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเปิดเผยว่าลมพิษเป็นโรคที่ผิวหนังมีลักษณะเป็นผื่นหรือปื้นนูนแดงขนาดตั้งแต่ 0.5 10 เซนติเมตรวงเล็บเปิดสมจุดวงเล็บปิดมีอาการคันแต่ละผื่นมักจะคงอยู่ไม่เกิน 24 ชั่วโมงผื่นก็จะราบไปโดยไม่มีร่องรอยแต่ก็อาจมีผื่นใหม่ขึ้นที่อื่นๆได้ผู้ป่วยบางรายอาจมีริมฝีปากบวมตาบวมสาเหตุมีทั้งการติดเชื้อแพ้ยาแพ้อาหารแมลงกัดต่อยระบบฮอร์โมนผิดปกติขณะที่บางรายก็ไม่ทราบสาเหตุหรือสิ่งกระตุ้นสพย.กนกวลัยกล่าวว่าลมพิษแบ่งเป็น2กลุ่มคือ1จุดชนิดเฉียบพลันเป็นไม่เกิน6สัปดาห์หายภายใน 2-3 สัปดาห์แต่พบว่าประมาณร้อยละ 10-20 ผื่นอาจขึ้นต่อเนื่องจนเป็นลมพิษเรื้อรังที่น่ากังวลคือหากมีอาการรุนแรงจะมีแสดงอาการที่อวัยวะอื่นเช่นปวดท้องแน่นจมูกคอหายใจไม่สะดวกแน่นหน้าอกหอบหืดหรืออาจเป็นลมจากความดันโลหิตต่ำแต่จะพบได้น้อยซึ่งหากเกิดขึ้นควรรีบพบแพทย์โดยเร็วเพราะอาจอันตรายถึงชีวิตได้2จุดชนิดเรื้อรังมีอาการต่อเนื่องนานเกิน6สัปดาห์ในต่างประเทศพบประมาณร้อยละ 0.5 1 ของประชากรส่วนประเทศไทยยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนแต่จากสถิติผู้ป่วยนอกแผนกผิวหนังโรคจุดศิริราชพบผู้ป่วยร้อยละ 2-3 ของผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาโรคผิวหนังโดยพบได้ในทุกกลุ่มอายุอุบัติการสูงสุดคือวัยทำงานอายุ 20-40 ปีเชื่อว่ามีสาเหตุจากเครียดสะสมและอาจละเลยดูแลสุขภาพสพย.กนกวลัยกล่าวอีกว่าลมพิษเรื้อรังมีผลกระทบอย่างมากต่อการใช้ชีวิตประจำวันการนอนหลับและความเครียดเนื่องจากจะเป็นเป็นหายหายโดยเฉพาะรายที่ไม่ทราบสาเหตุอาจมีภาวะความเครียดสูงเพราะไม่รู้ว่าจะมีอาการเกิดขึ้นเมื่อใดและไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากปัจจัยกระตุ้นได้การรักษาแพทย์จำเป็นต้องให้ยาตั้งแต่1ชนิดขึ้นไป เพื่อควบคุมอาการผื่นลมพิษ และเมื่อควบคุมอาการได้แล้วจึงค่อยๆลดยาจนถึงพยายามหยุดยาเพื่อควบคุมโรคในระยะยาว ทั้งนี้ผู้ป่วยบางรายอาจมีอาการเรื้อรังนานเป็นปี แต่ปัจจุบันมีทางเลือกในการรักษามากขึ้นทั้งยากินและยาฉีด อย่างไรก็ตาม ผู้ป่วยสามารถปฏิบัติตัวเพื่อบรรเทาอาการได้ คือ 1. งดสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เกิดลมพิษ 2. นำยาต้านฮีตามีนติดตัวไว้เสมอ 3. ทำจิตใจให้สบายไม่เครียด 4. ไม่แกะเกาผิวหนัง 5. กินยาตามแพทย์สั่ง หากยาทำให้เกิดอาการง่วงซึมจนรบกวนการทำงานหรือขับขี่ยานพาหนะ ควรแจ้งแพทย์เพื่อพิจารณาการรักษาให้เหมาะสม และ 6. อาจใช้คาลาไมโลชั่นทาบริเวณผื่นลมพิษเพื่อลดอาการคันแต่ไม่ได้ทำให้ผื่นหายเห็ดกับ 6 ประโยชน์ขั้นเทพที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน จูเรแรตเอ็น08 พฤศจิกายน 66 วงเล็บเปิด 00:13 น วงเล็บปิด สนุก หลายประเทศทั่วโลกนำเห็ดมาทำเป็นอาหารและยารักษาโรคกันตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว จนปัจจุบันเห็ดเป็นอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าสูงนับพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ในแต่ละปีมีการเพาะเห็ดกันเป็นจำนวนถึง 900 ปอนด์ ประเทศที่มีการเพาะเห็ดกันมากที่สุดก็คือจีน ไม่ว่าคุณจะรับประทานเห็ดแบบไหนรับประทานสดสดหรือนำมาปรุงอาหาร เห็ดก็ยังคงเป็นอาหารที่มีคุณค่าและให้ประโยชน์ต่อร่างกาย และ 6 ประโยชน์ต่อไปนี้นับว่าเป็นคุณค่าที่แทบไม่น่าเชื่อของเห็ด 1. เห็ดมีส่วนประกอบสำคัญที่ช่วยต่อต้านโรคมะเร็ง ในปี 2010 มีการเผยแพร่งานวิจัยในวารสาร Experimental Biology and Medicine ว่าได้มีการนำเห็ด 5 ชนิดมาทดสอบ ได้แก่ เห็ดไมตาเกะ เห็ดคริมินิ เห็ดกระดุมสีน้ำตาล เห็ดนางรม และเห็ดกระดุมสีขาว พบว่าพวกมันมีสรรพคุณในการต่อต้านการเติบโตของเซลล์มะเร็งเต้านมนอกจากนั้นยังพบว่าเห็ดชิตาเกะของญี่ปุ่นมีเลนทิแนนซึ่งเป็นน้ำตาลโมกุลประเภทหนึ่ง ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับผู้ป่วยมะเร็งบางชนิดในระหว่างที่เข้ารับการรักษาด้วยเคมีบำบัดแม้ว่าเลนทิแนนจะไม่ได้ฆ่าเซลล์มะเร็งโดยตรง แต่มันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับระบบภูมิคุ้มกันซึ่งช่วงชะลอการเติบโตของเนื้อร้าย รวมทั้งยังฆ่าไวรัสและจุลินทรีย์ได้โดยตรงในการทดสอบในห้องปฏิบัติการ 2. เห็ดช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย เราทราบกันแล้วว่าเลนทิแนนสามารถกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันให้มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังพบว่าเบต้ากลิวแคนซึ่งเป็นน้ำตาลที่พบในเซลล์ของรา ก็ช่วยการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันได้เช่นกันเลนทิแนนมาจากเห็ดหอม แต่เบต้ากลิวแคนพบได้ในเห็ดทั่วไปหลายชนิด 3 จุดเห็ดช่วยลดไขมันในเลือด โดยทั่วๆไปแล้ว เห็ดนั้นไม่มีคอเลสเตอรอลและยังมีไฟเบอร์ที่ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วย ในปี 2012 ได้มีการศึกษาและรายงานผลในวารสารนานาชาติ Medicinal Mushroom ว่าเห็ดออยสเตอร์สีชมพูลดปริมาณไขมันในเลือด และไขมันเลว LDL ในหนูทดลองได้ที่มีระดับไขมันในเลือดสูงได้ส่วนเห็ดหอมมีส่วนประกอบที่ช่วยการทำงานของตับขับคอเลสเตอรอลจากเส้นเลือด ป้องกันการอุดตันของเส้นเลือดและรักษาระดับความดันโลหิตให้เห็นปกติ รวมทั้งกระตุ้นการระบบการไหลเวียนให้ทำงานดีขึ้น มิวชูมชิอิเทค 4 จุดในเห็ดมีวิตามิน B และ D สูง เห็นเป็นอาหารเพียงไม่กี่ชนิดที่มีวิตามินดีซึ่งโดยปกติแล้ว ผิวหนังของเราจะสร้างวิตามินดีเมื่อถูกแสงแดด มีรายงานว่าเห็นกระดุมและคริมมินิจะมีปริมาณวิตามินดีสูง และเห็ดคริมมินิก็มีวิตามินอื่นสูงด้วย รวมทั้งวิตามิน B12 ซึ่งจำเป็นสำหรับผู้ที่รับประทานมังสวิรัติเพราะวิตามินดังกล่าวมีอยู่ในเนื้อสัตว์ วิตามินบีนับว่ามีความสำคัญ เพราะเป็นตัวช่วยนำอาหารเข้าไปให้พลังงานกับร่างกาย ส่วนวิตามินดีก็ช่วยให้ร่างกายของเราดูดซึมแคลเซียม ทำให้กระดูกแข็งแรง 5 จุด เห็ดช่วยต่อต้านการอักเสบ เห็ดนั้นช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดอาการอักเสบของร่างกาย เห็ดหลินจือ เป็นเห็ดที่คนเอเชียนำมาใช้ทำยากันมานานนับพันปีแล้ว เพราะมันช่วยลดการอักเสบนอกจากนี้ยังมีการศึกษาเพิ่มเติมพบว่ามันมีประโยชน์อีกหลายอย่าง เช่นต่อสู้กับเชื้อโรค ลดการอักเสบ ช่วยลดอาการภูมิแพ้ ชะลอการเติบโตของเนื้อร้าย 6 จุดเห็ดมีประโยชน์ในการรักษาผู้ป่วยมะเร็ง มีการศึกษาและติดตามผลของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์พบว่าผู้ป่วยมะเร็ง 80 คนมีความทุกข์ทรมานกับความวิตกกังวล กระวนกระวาย ความเครียด ความกลัวตาย พวกเขาได้รับยาซึ่งมีส่วนผสมของเห็ด 200 ชนิด และพบว่า80%ของพวกเขามีความรู้สึกดีขึ้นคิดบวกมากขึ้นมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างและผู้ให้การรักษาดีขึ้น ดังนั้นเพื่อให้เราได้รับประโยชน์ที่มากมายจากเห็ดก็อย่ารีรอที่จะรับประทานกันเราสามารถนำเห็ดมาปรุงอาหารได้หลายชนิดในการรับประทานเห็ดนั้นมีคำแนะนำจากเว็บด้วยว่าผนังเซลล์ของเห็ดนั้นแข็งทำให้ย่อยยากและการจะได้รับคุณค่าอาหารจากตัวของมันนั้นก็ยาก นอกจากนั้นส่วนประกอบทางเคมีของเห็ดก็ยังรบกวนระบบการย่อยและการดูดซึมในการที่จะทำลายผนังเซลล์ของเห็ดให้แตกตัวลงและทำให้องค์ประกอบทางเคมีและส่วนที่เป็นพิษสลายไป เราควรนำไปปรุงให้สุกก่อนการรับประทาน ขอขอบคุณ ข้อมูล:mnn.com ภาพ:iTalk ทำ IF อย่างไรให้ถูกวิธีลดน้ำหนักได้จริง พร้อมร่างกายที่แข็งแรง นักกำหนดอาหาร คลินิกควบคุมน้ำหนัก และรักษาโรคอ้วนโรงพยาบาลกรุงเทพให้ข้อมูลว่า Intermittent Fasting วงเล็บเปิด IF วงเล็บปิดหรือการอดอาหารเป็นช่วงๆเป็นวิธีลดน้ำหนักที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน ซึ่งการลดน้ำหนักแบบ IF เป็นการกำหนดช่วงเวลาในการอดอาหารวงเล็บเปิด fasting วงเล็บปิดและรับประทานอาหารวงเล็บเปิด feeding วงเล็บปิด โดยไม่เน้นการปรับเปลี่ยนรูปแบบการบริโภคอาหาร แต่เป็นการกำหนดเวลาในการรับประทานอาหารจะทำให้ลดปริมาณการกินอาหารและลดพลังงานจากอาหารที่ได้รับ และในช่วงเวลาที่อดอาหารวงเล็บเปิด fasting วงเล็บปิด ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนอินซูลินวงเล็บเปิดอินซูลินวงเล็บปิด ลดลงส่งผลให้การเปลี่ยนน้ำตาลในเลือดไปเป็นไขมันลดลงทำให้การกักเก็บไขมันใต้ผิวหนังและน้ำหนักลดลง และช่วงที่ระดับอินซูลินวงเล็บเปิดอินซูลินวงเล็บปิด ลดลงร่างกายจะหลั่ง growth hormone วงเล็บเปิด growth hormone วงเล็บปิด และนอร์อีพิเนฟรินวงเล็บเปิดโนรีพินีฟรีนวงเล็บปิด เพิ่มขึ้นอีกด้วย ฮอร์โมนดังกล่าวจะช่วยให้ร่างกายเผาผลาญไขมันและเพิ่มการเผาผลาญพลังงานให้สูงขึ้นโดยไม่ทำให้มวลกล้ามเนื้อลดลงเหมือนการอดอาหารอย่างต่อเนื่อง และเมื่อน้ำหนักลดลง ปริมาณไขมันในร่างกายลดลง จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังแบบไม่ติดต่อต่างๆ เช่นโรคเบาหวานไขมันสูง ความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมอง ช่วยให้ระบบประสาททำงานได้ดียิ่งขึ้นลดความเสี่ยงการเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้มีผลการวิจัยพบว่าการทำ IF ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ และมีงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการอดอาหารมีแนวโน้มทำให้ชีวิตยืนยาวขึ้นโดย IF จะกระตุ้นการกลืนกินตัวเองของเซลล์วงเล็บเปิดออทอฟาจีวงเล็บปิด ซึ่งเป็นกลไกที่ช่วยให้เกิดการซ่อมแซมระดับเซลล์ โดยปกติเซลล์ในร่างกายมีการสร้างใหม่และตายไปตลอดเวลา เมื่อเกิดการกลืนกินตัวเองของเซลล์จะมีการสร้างเซลล์ใหม่ที่แข็งแรงมาแทนเซลล์เก่าที่เสื่อมสภาพไป โดยรูปแบบ IF นั้นมีหลายวิธี แต่ที่นิยมทำคือ 1. Lean Gains หรือสูตร IF 16/8 ทานอาหารในช่วงเวลา 8 ชั่วโมง และอดอาหาร 16 ชั่วโมง โดยเป็นสูตรที่แนะนำสำหรับผู้ที่เริ่มทำ IF เพราะสามารถทำได้ง่าย ต่อเนื่อง และไม่กระทบการใช้ชีวิตประจำวันมากจนเกินไป 2. Fast 5 เป็นการกินอาหารเพียง 5 ชั่วโมงและอดอาหาร 19 ชั่วโมงอย่างต่อเนื่อง 3. Eat Stop Eat คืออดอาหาร 24 ชั่วโมง 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ส่วนวันที่ไม่อดก็กินได้ตามปกติ แต่ต้องกินอย่างเหมาะสมและเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย 4.5:2 คือทานอาหารตามปกติ 5 วันและทานอาหารแบบ fasting 2 วันซึ่งเลือกทำติดกัน 2 วันหรือห่างกันก็ได้วิธีเป็นการลดปริมาณอาหารให้น้อยลง เช่นผู้ชายสามารถกินได้ 600 แคลอรี่ ส่วนผู้หญิงกินได้ 500 แคลอรี่ หรือประมาณ 1/4 ของแคลอรี่ที่ได้รับต่อวัน 5. Alternate day fasting การอดอาหารแบบวันเว้นวันเป็นวิธีค่อนข้างหักโหม เพราะต้องอดอาหาร 1 วันกินอาหาร 1 วันแล้วกลับมาอดอีก 1 วันแต่ทั้งนี้ก็เหมือนกับ IF สูตร 5:2 เพราะในวันที่ fast เราสามารถกินอาหารแคลอรี่ต่ำได้ แต่ต้องกินให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่างไรก็ตามการทำ IF เพียงอย่างเดียวอาจไม่สามารถทำให้น้ำหนักลดลงได้หากยังรับประทานอาหารที่ให้พลังงานสูงมากเกินกว่าความต้องการของร่างกาย เมื่อจำกัดเวลานานเกินไปอาจทำให้เกิดความหิวโหยและอยากอาหารมากขึ้นเมื่อถึงเวลากินอาหารอาจกินทุกอย่างที่อยากกิน ซึ่งหากขาดการควบคุมและยับยั้งชั่งใจมีความเสี่ยงที่จะทำให้กินมากเกินกว่าที่ร่างกายต้องการ หรืออาจเกิดอาการรู้สึกผิดที่กินอาหารมากเกินไปทำให้เกิดความเครียดได้ และหากขาดวินัยและความต่อเนื่องของการทำและขาดการออกกำลังกายก็อาจทำให้น้ำหนักไม่ลดลง ควรศึกษาข้อมูลและเช็คสภาพร่างกายของตนเองก่อนระหว่างและหลังการทำ IF นอกจากนี้ควรปรึกษาและอยู่ภายใต้การดูแลจากแพทย์ที่มีความชำนาญ โดยเฉพาะในผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ เพื่อช่วยวางแผนโภชนาการสำหรับการทำ IF ให้ถูกต้องในระยะเวลาที่เหมาะสม ขอขอบคุณ ข้อมูล นักกำหนดอาหาร คลินิกควบคุมน้ำหนัก และรักษาโรคอ้วนโรงพยาบาลกรุงเทพภาพ อีท็อก 6 สัญญาณอันตรายกินยามากเกินไปจนตับพัง ผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยที่ต้องกินยาปฏิชีวนะเพื่อควบคุมหรือรักษาโรคอยู่เป็นประจำ และเป็นที่ทราบกันดีกว่าการกินยาปฏิชีวนะติดต่อกันเป็นเวลานานนานอาจส่งผลเสียต่อตับได้หากคุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่กินยาปฏิชีวนะเป็นประจำ ลองสังเกตตัวเองดูว่าเสี่ยงตับถูกทำลายหรือไม่ สัญญาณอันตรายกินยามากเกินไปจนตับพัง 1. อ่อนเพลีย 2. เบื่ออาหาร 3. ปวดท้อง ท้องอืด มีจ้ำเลือดในส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ตัวอย่างยาที่กินแล้วอาจทำให้ตับทำงานผิดปกติ ยาลดไขมันในเลือด ยาแก้ปวดอักเสบของข้อและกล้ามเนื้อ ยารักษาการติดเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา ยารักษาวัณโรค ยากันชัก ยากดภูมิคุ้มกัน วงเล็บเปิดรักษาโรคแพ้ภูมิคุ้มกันตัวเอง หรือโรคข้ออักเสบวงเล็บปิด ฮอร์โมนเพศ วิธีกินยาปฏิชีวนะอย่างปลอดภัย ไม่เสี่ยงโรคตับ ในผู้ป่วยหลายรายที่จำเป็นต้องกินยาปฏิชีวนะติดต่อกันเป็นเวลานานและกังวลว่าจะส่งผลเสียต่อตับ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนหยุดหรือเปลี่ยนยากินเอง การหยุดยาหรือเปลี่ยนยากินเองโดยไม่ปรึกษาแพทย์อาจส่งผลให้โรคหรืออาการที่เป็นอยู่กลับมาแย่กว่าเดิม และยังเสี่ยงดื้อยาอีกด้วยนอกจากนี้ควรติดตามอาการกับแพทย์ประจำตัวอย่างสม่ำเสมออีกด้วย ขอขอบคุณ ข้อมูล colon Facebook มหิดล Channel อเพอร์แซนแมหิโด Channel ภาพ colon อีท็อกข้อดีของการดื่มเครื่องหมายคำพูดกาแฟเครื่องหมายคำพูดที่มีเครื่องหมายคำพูดคาเฟอีนธรรมชาติเครื่องหมายคำพูดในทุกๆเช้าหลายคนชื่นชอบการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการจิบกาแฟแก้วโปรดเพื่อให้ร่างกายได้รับคาเฟอีนธรรมชาติเพื่อทำให้รู้สึกตื่นตัวสดชื่นกระปรี้กระเปร่าหากเช้าวันไหนขาดกาแฟไปก็อาจจะง่วงเหงาหาวนอนไม่เฟรชกันเลยทีเดียว วันนี้เราจะพาเราไปรู้จักกับสารสำคัญชนิดนี้ และข้อดีของการดื่มกาแฟที่มีคาเฟอีนธรรมชาติที่ให้มากกว่าการตื่นตัว เช่นการช่วยเผาผลาญพลังงานเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและการออกกำลังกาย ถ้าเราดื่มกาแฟในปริมาณที่เหมาะสม คาเฟอีนส่งผลต่อร่างกายอย่างไร คาเฟอีนเป็นสารสำคัญที่พบได้ในธรรมชาติจากเมล็ดกาแฟ ใบชา โกโก้ โคลา ที่นิยมนำมาทำเครื่องดื่มและขนมที่หนุ่มๆสาวๆ ชื่นชอบ โครงสร้างของสารคาเฟอีนมีหน้าตาคล้ายกับอะดีโนซีนสารสื่อประสาทที่เป็นเจ้าตัวการทำให้เราง่วง เมื่อเราดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนอาทิกาแฟดำ เอสเปรสโซ กาแฟนม หรือโกโก้ เข้าไปในร่างกาย สารคาเฟอีนก็จะส่งผลไปขัดขวางให้อะดีโนซีนไม่ทำงานและทำให้เราไม่รู้สึกง่วง นั่นเอง คาเฟอีนมีกี่ชนิดและแตกต่างกันอย่างไร รู้ไหมว่าในปัจจุบันเรารับประทานคาเฟอีนจากแหล่งที่มา2ประเภท คาเฟอีนธรรมชาติที่มาจากเมล็ดกาแฟ ใบชา โกโก้ โคลา ที่นิยมนำมาทำเครื่องดื่มหลากหลายชนิด 2. คาเฟอีนสังเคราะห์พบมากในเครื่องดื่มน้ำอัดลมและเครื่องดื่มชูกำลัง ซึ่งคิดค้นขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเพราะช่วงนั้นมีคนอยากดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนพุ่งสูงปรี๊ดแถมต้นทุนของคาเฟอีนธรรมชาติก็เพิ่มสูงขึ้นด้วย ซึ่งคาเฟอีนสังเคราะห์จะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้เร็วกว่าคาเฟอีนธรรมชาติ จึงทำให้ผลที่เกิดขึ้นต่อร่างกายเร็วและแรงกว่า และอาจทำให้ผู้ดื่มมีอาการมือสั่นใจสั่นใจเต้นเร็วได้ง่ายกว่า ในขณะที่คาเฟอีนธรรมชาติจะมีการดูดซึมแบบคงที่และคงตัวมากกว่า ข้อดีของการดื่มกาแฟที่มีคาเฟอีนธรรมชาติ 1.
ทำให้ตื่นตัวโฟกัสงานได้เป๊ะกาแฟที่มีคาเฟอีนจากธรรมชาติช่วยทำให้รู้สึกตื่นตัวสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้มากขึ้นมีสมาธิโฟกัสกับงานได้ดีขึ้นเช่นสำหรับคอกาแฟสายเข้มหากในช่วงเช้าก่อนเริ่มทำงานได้ดื่มกาแฟเอสเปรสโซ่3ช็อตที่มีคาเฟอีนจากธรรมชาติก็จะช่วยทำให้รู้สึกตื่นตัวกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น 2 จุดช่วยเพิ่มการเผาผลาญแคลอรี่และการทำงานให้ดีขึ้นคาเฟอีนช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานทำให้สมองให้ตื่นตัวจึงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเมื่อเสริมด้วยวิตามิน3ชนิดคือวิตามิน B6 มีส่วนช่วยให้ร่างกายได้รับพลังงานจากเมตาบอลิซึมตามปกติวิตามิน B2 และวิตามิน B3 มีส่วนช่วยให้ร่างกายได้รับพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันตามปกติจึงเป็นการบูตพลังงานพร้อมเริ่มต้นวันใหม่ 3 จุดช่วยเพิ่มความฟิตออกกำลังกายได้นานขึ้นดื่มกาแฟก่อนออกกำลังกาย 30-60 นาทีจะช่วยเพิ่มสมรรถภาพในการออกกำลังกายได้คาเฟอีนในกาแฟช่วยเพิ่มความทนทานทำให้เราออกกำลังกายได้นานขึ้นและหากเราดื่มกาแฟผสมนมก่อนออกกำลังกายโปรตีนในนมช่วยให้เรารู้สึกอิ่มเป็นแหล่งพลังงานที่ร่างกายนำไปใช้ในการออกกำลังกายได้เสริมด้วยวิตามิน B6 มีส่วนช่วยให้ร่างกายได้รับพลังงานจากเมตาบอลิซึมตามปกติวิตามิน B2 และวิตามิน B3 มีส่วนช่วยให้ร่างกายได้รับพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันตามปกติและวิตามินดีมีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของกล้ามเนื้ออย่างไรก็ตามคาเฟอีนก็มีผลต่อการหลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีนหนึ่งซึ่งทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นและมีอาการใจสั่นกระวนกระวายใจหงุดหงิดในบางคนก็มีอาการมือไม้สั่นร่วมด้วยซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอาการในผู้ที่ได้รับคาเฟอีนมากกว่าระดับปกติที่เคยได้รับปริมาณที่เหมาะสมในดื่มกาแฟที่มีคาเฟอีนธรรมชาติต่อ1วันใน1วันผู้ใหญ่สามารถรับประทานเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนได้ในปริมาณที่เหมาะสมไม่เกินวันละ 300-400 มิลลิกรัมต่อวันซึ่งเทียบเท่ากับกาแฟปกติ 3-4 แก้วหรือกาแฟกระป๋อง2กระป๋องต่อวันเวลาดื่มกาแฟที่ดีที่สุดคือดื่มตอนเช้าหลังตื่นนอนอย่างน้อย1ชั่วโมงซึ่งเป็นชั่วโมงแรกที่ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมามากทำให้ร่างกายตื่นตัวแต่หลังจากนั้นการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลจะลดลงหากตื่นนอนสักช่วง 6.30 8.00 น.ก็ควรดื่มกาแฟในช่วงประมาณ 9.00 11.00 น.หรือสามารถดื่มได้ในช่วงบ่ายแต่ควรเว้นว่างจากเวลาก่อนนอนอย่างน้อย 4 6 ชั่วโมง เพื่อไม่ให้คาเฟอีนไปรบกวนการนอนหลับ สรุปแล้วเราสามารถเติมความสุขให้กับทุกเช้าด้วยการดื่มกาแฟที่มีคาเฟอีนธรรมชาติในปริมาณที่เหมาะสมไม่เกิน 300-400 มิลลิกรัมต่อวันเทียบเท่ากับกาแฟปกติ 3-4 แก้ว หรือกาแฟกระป๋อง 2 แก้วต่อวันและหากจะให้ดีควรเสริมด้วยวิตามิน B6 มีส่วนช่วยให้ร่างกายได้รับพลังงานจากเมตาบอลิซึมตามปกติ วิตามิน B2 และวิตามิน B3 มีส่วนช่วยให้ร่างกายได้รับพลังงานจากคาร์โบไฮเดรต โปรตีนและไขมันตามปกตินอกจากจะดูปริมาณคาเฟอีนให้เหมาะสมแล้ว ควรเลือกซื้อเครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลและไขมันในปริมาณที่พอเหมาะ หรือมีสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพอีกด้วย